สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมาตัด หน่อไหลนะครับ เจ้า Black Runner นะครับ กับอ่า Illustris นะครับ ตัดวันละหน่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะครับ นี่ครับเราจะตัด หน่อนี้นะครับ ครับ ติดรากมาด้วย เดี๋ยวไปต่อ อินดัสทรีนะครับ คุย โอ้อยู่ลึกมากเลยนะครับต้นนี้ สงสัยตอนปลูกจะปลูกลึกไปนะ ได้มาแล้วไปครับ เดี๋ยวเราไปชำกัน ดินที่ใช้ก็พี่ได้สอน ชำไว้แล้วนะครับ ได้สอนผสมดินไปแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ในช่อง เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เริ่มจาก Black Runner ก่อนนะครับ ฝังไม่ต้องลึกนะครับ ฝังไม่ต้องลึก ดินมีความร่วนซุยดีมาก ต่อไป Illustris นะครับ ให้อยู่กลางกลางกระถางนะ เพื่อความสวยงาม นี่ครับ เรียบร้อย จากนี้ก็ไปวาง แช่น้ำไว้ ในที่ร่มลำไรนะครับ อย่าร้อน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดมีต้นก็ไปชำกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ